สวัสดีครับผม เดินทางอีกแล้วครับวันนี้ นะครับ ไปบึงละหานนะครับ นี่ออกจากตัวอำเภอเสิงสางนะครับ โดย นี่ครับแมงกะไซครับวันนี้ยุคนี้ต้องประหยัดครับเอาแมงกะไซไปดีกว่าครับ นี่ครับเพิ่งออกจากเสิงสาง 2:30นะ ถึงนึงก็น่าจะสว่างนะ น้ำหมวดนะ
ครับผม
ไปกันถือคันไป2 คันพอเหยื่ออยู่ในใต้เบาะครับโอเคลุยกันบึงละหานครับ
ตามเรา
โอ้ย เอาไป
หัวจังไง อาการมาแต่แรกแล้ววันเบียด
มันจำเนาะ
แต่ค่อยเบาเนาะ จะตกอยู่ว่าจะกินบ่ตก ยูตีไม่ค่อยตก
มันจำบัตรเบียดได้ครับ
สิวไหม
เดี๋ยวมึงฉืกเดี๋ยวมึงฉืก ไป
ที่
ก่อฟ้าเลยครับเลยเรา
เอ้ามันสกัดเหนียวตายบ่
โอ้
ใช่ไหม
อะไรวะ กัดมันดุ
ของมันหายนะมันโยก
แม่งโคตรนานเลยที
นี่คือที่
เจอของใหญ่โคตรนานเลย
ถึงบ่ ปล่อยก็ได้ปล่อยเรือหมุนเลย โอ้ยไอ้ทอง
ไปไหน โอ้ อุ้ยแรงดีจังเว้ย มาเจ้าหนูน้อย ลอยโชว์หน่อย ว้า เต็มฝา ลอย เฮ้ย กัดนิ้วเป็นเบสครับ แต้มแรกครับ ทะลุปากบนครับ ไม่มีหลุดแน่นอนคัน12-25นะครับดู ขอเข้าดั้งเลย มันทบดีกว่า ก็เขาดั้ง นี่ครับ ดูโหดบึงละหานนะครับ กัดผิวน้ำสวยๆเลยนะครับ นี่ครับคัน12-25นะครับซาดิสไททูนะครับ สุดสายเป็น นิว โอเว่นซูเปอร์หนึบนะครับตัวใหม่นะ เหนียวหนึบครับ ลืมเอาขีดมา เยี่ยม เลยครับนี่ครับ เหยื่อนิวโอเว่นเบียดนะครับ แบล็ดบุ้มครับแบล็ดบุ้ม เรียนอาหารตัวต่อไปครับ
ก็เป็นเอาลงไป
นี่ครับปล่อยครับตัวนี้ กัดโหดมาก แข็งแรงดีครับกัดนิวโอเว่นเบสนะครับ ไปเอามุดสวิงอีก ไม่อยากไปบ่ ไป เนี่ย เยี่ยมครับอาหารครับโดยไตหนุ่มครับ